ต่อกันแน่
ไปไปล้างเอาเว้ย
ไปเนาะ
อันนี้คือพอเนาะ
งาน สวัสดีพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ มื้อสันวันดีเนาะ
คิดเอา
<coughs> มาซอยงาน
พอว่า
บ่าวอั๋นนะครับ
บ่ยังไรเป็นยังไงคือเอาเองง่ายแหละ
บวชแก้บนนะครับ ให้หลานหลานน้อยอยู่พู้นนะครับ
ว่าวันนี้กับผม
หลานน้อยเขาก็ออกจากโรงพยาบาลเนาะ
ตอนนี้มาวันดีกับ
บอไปด่างด่างกันหัวออกก่อนไปด่างไปด่างให้มันแน่
เข้าเจ้าปลงผมเนาะ
ป้าแม่ป้า
อยู่บ้านที่เจ้าไหนเรียกเลยเนาะ
เก็บรายละเอียด
น่าจะเห็นยัง
สิถือให้
เอาไงเนี่ยมาตัด
ฮะ
มาให้
ได้ที่
ว่ามีหยัง
สลับกับพี่ต่อมา
เออเออ โตก็ไปก้อนตัว
ให้ตัดได้อยู่บ่
เอา
ตัดปกติตัดคือกันตัดได้บ่
ตัดได้เมียตัดบ่ได้
ตัดได้สิเป็นหยังตัดได้หมดทุกคนเลย
แม่นบ่
เมียตัดบ่ได้บ่
เรียงกัน
ตัดได้อวยพรเนาะ
ให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามากไหม
เออให้ผู้เฒ่าแล้วก่อนแล้วจังเอาทีหลัง
เอาไผสิมากับเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนจับกล้องให้
ผู้เฒ่าเพิ่น
ได้ไหมเมียบัดนี้เด้อ
ไม่เมียตัดอยู่บ่
เมียจะตัดให้
หรือเปล่าให้เมียตัดอยู่บ่
ตัดได้เบิร์ดทันหลัง
โอ้โห
เห็นว่าระวังผิดทำแม่ผู้หนึ่งหูอยู่บ่
เขาก็บอก
โอ้เมียซ้ำแม่เพิ่นนึงผู้เฒ่าว่าโอ้ย
แม่นบ่
ตัดบองหัวปิก
สมมติว่าจบเป็นคือแม่
แม่ผู้ที่สอง
เออลงลงเหลือไว้คนอื่นตัดให้เด้อ
พ่อพ่อมืออื่นนี่ต้องบายเด้ต้องกราบพ่อตีนมาเด้อ
เลย
จังหวะนี้ได้
จังหวะนี้มันต้องได้เด้
แม่มันต้องได้แล้ว
ต้องให้เมียกราบตีน
พะลุงต่อ
เออพะลุง
เออ
ขอบคุณเด้อพี่ต่อ
มีทั้งหัวแล้วออกน้ำคนเดียวอยู่เลยนะ
ขอให้ได้แฟนผู้หูได้สู้ผู้งามต่อ
บอกเขาให้ลูกได้อะ
แล้วได้ลูกบ่
ให้ได้อัน
เอาไปตัดซื้อก่อนในบ้านนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ยไปถือให้
อันนี้
มาโอเค
นี่ ส่องส่องพี่อันเดอร์
ได้
ก็ได้ลงสตอรี่สตอรี่นะ
อืม
บายหัวเด้อพี่อันเดอร์
ตามสบาย ขอบคุณบาวสุกเด้อ
ครั้งแรกแล้วนี่
ใครบ่ได้มากก็บ่เป็นหยังเนาะ
ได้ได้ได้เบิร์ดตัดได้เบิร์ด
อ่าถูก
น้ำเถื่อบ่
ลำลำด้วย
เชื่อได้
ให้ได้บุญ
เด้อ
ให้ได้บุญร่วมกันเนาะ เป็นบุญร่วมกัน
เอาบอสหน่อย
สิคนที่ร้องตัด คนที่ร้องตัด
เอามา
อายอาย
โอ้ยูทูบเบอร์สองไหนคือไร
พี่น้อง
มามามา
ถ่ายเบื้องหลังไปเนี่ย
อันมันนอก
ได้ของเด็กเนี่ยผมก็เคยเห็น
บอก
แม่เพราะว่า ถ้าเราอยู่ศาสนาคริสต์
บอกบ่ฮอดจอบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยเบิดสุขุทุกคนเด้อทุกคนให้เบิ่งคลิปนี้เนาะ
ตัดอยู่ขางเดียว
ว่าเขาจะจังไหนเนาะ
เออ ตัดเลยสาวน้อยเทือแหลกเนาะสาวน้อยบ่เคยเฮ็ดเพราะว่าสาวน้อยนับถือศาสนาคริสต์
สาวน้อยก็แต่งงานไว้ๆเด้อสาวน้อย
เออ
อยากได้ผัวแล้ว
บอบาวข้าวสีเราบวชแล้วบอ บาวข้าวสีเราบวชแล้วบอเออ ไปเอาแล้วไปที่เหลือให้เพิ่นโกนหัวให้เนาะ
ได้ไป เด้อ
ถ่ายเฮา
เขาสิบวชสองคนนี่นะทุกคนเนาะกับเมียหน่อยกับหลาน
สลับกันบ่เฮา
บวชสองคนกับ
ก็เลยมีหมู่เนาะ
เออ
บวชนะบอ
ไป โกนไปไปนั่งมาติ
นี่นะทุกคนเป็นพิธีเล็กๆน้อยๆเนาะ เอาแบบจัดแบบเรียบง่าย
อืม
ยังหัวนึง
ข้าวหม้อแกงหม้อ
ทางคุณเพิ่นจะผูกบาตรเนาะพี่น้อง
เล่นหน่อยแล้ว หนักหน่อย สองคนอย่าหลุด
ว่าเป็นทายกันขวดได้ไหม
เดี๋ยวสิให้
ทางคุณ
โกนแล้ว
แม่ครัวก็กำลังเฮ็ดกินเนาะ พี่น้องสิมืดแน่เนาะเพราะว่า ไฟกันบ่พอ แม่ครัวก็เฮ็ดยำ โอ้ยำหม้อบักย่าง คนยำด้วยเนาะ มียำมีย่างแล้วก็มีผัดปลานะครับ
มีผัวผู้ใหญ่
โอ้ ยำวุ้นเส้น
คุมเข่าไปที่ดัง
เดี๋ยวเบิ่ง
แต่ว่าเขา
ข้างมีกับมีย่างนะครับเนาะย่างตำบักหุ่งย่างหมู
แดงมันก็ตักสวยๆคือวางคู่ไงกิน
ข้างกับย่างน้ำบักอีก
แกงแรกกำลังเห็ดอ่ะ
อันนี้กับผัดปลาครับพี่น้องผมผัดเดียว
เอาบ่ หั่นสิ เฮ้ยแล้วแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บหั่นแล้วเอออันนี้ก็แล้วตักเลยตักเลย ตักตักตัก
บรรยากาศนะ
แล้วมึงก็สี
ข้างบนกระสิโกนหัวเลยพี่น้อง บรรยากาศนะ แท้แล้วก็ต้องเอาใบมีดโกน กัน แคบแสบเด้อแล้วคนมีหัวมีสิวน่ะ เลียดอาบพุ่นแหล้วลางคน
อันนี้คือคนเห็นตาผมอยู่นี่
บออัน
กันกันกัน
ข้อก็ได้กันง่ายอ่ะนะ
โอ้หัวขนุนเถอะว่ะ ติดต่อนอนใส่นี่
นั่นแถวนี้แหละ
แถวนี้เนาะ
เออ
มองบ่อื่นมองนอนนะ
เออ ใต้ตึกหม้ออุบลบ่อึดบ่อยาก
ขอบคุณติดต่อเด้อมันซอยงานเนาะจำจำไม่ยำไม่ยามเดี๋ยวซะเนาะ
อนุโมทนาบุญนำเนาะ บวชแก้บน มื้อเช้าก็สิบวชแตะเด้อครับพี่น้องเข้าบวชเข้าอุปัชฌาย์เนาะ ทางก็เสิร์ฟ เสิร์ฟแนวกินล่ะครับ กินข้าวนำกันเนาะ มื้อเช้าก็คุณแหละสันครูบาสันข้าวแล้วก็จิ ตุ่มโฮมกันอีกเทื่อนึงนะครับเก็บของ ไปเสิร์ฟเสิร์ฟสาว
เออ ถามพี่บ้านก็กินสุจีแต่ไหน ว่าพี่เลือก เลือกที่นอนว่า
มาสุกว่างเนี้ยส่วน
ว่า ย่านพี่ต่อกินน้ำเนาะ อิ่มหมอพี่ต่อ
เขาจนอิ่มเลย
มามานี่บ่นี่
ฮะ
ไม่ยังแต่ก็ไปยกมาพี่กับลูกนะ
ต่อไปเมื่อมันอยู่ไกล จากต่ออยู่ไกลจากนี้ไปประมาณจะกิโล
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกิโล เป็นวันอื่นตอนเพื่อนยังว่าใครเนาะ
อืม อ่ะกินกินกินข้าว หลังจากโกนผมแล้วเนาะอยากโกนผมแล้ว
เอ้าเอา
อ่ะยกยกกินข้าว
พี่วันกิน
น้อง
น้องบอกชอบกัน
กำลังเจ้าปี สองเสือ
สิบแปด
ขอกำลังสิบเจ็ด
ไปสิบแปดนี่ไปเพิ่ม
ขอสิบเจ็ดเดี๋ยวสิบแปด
พอรู้ แต่แนวแสบๆนี่เนาะ
เป็นยังไม่ได้กินเบียร์ต่อ
โอ้ตอนหนึ่งวะนี่ปลา
หัวป่าได้ค่ะ
คน
ตักไม่ตักไม่ให้แม่ม่านเนี่ย
ไม่มากจะได้ไม่ลูกอ๋อ
เอ้ยเอ้ยแม่ลูกอ่อนนะ
ก็นี่กับหัว
ต้อนปลาน่ะนะ
ไม่มากจะได้พี่ต่อไม่ลูกอ้อ
เป็นแม่ลูกอ่อน ครูบาสิไปใส่
ไปขอบคุณหลายๆเด้อพี่ต่อบาวสุข
เข้าวัดบ่ไปวัดบ่
ปูหน้าปูใจ กลับวัดล่ะ
ไป
อาตมาลืมของโยมเอ้ย
โอ้ยอาตมา
ลืมสายศาสตร์
จ้า จ้าหลวงพี่ ไป
ลืมสายศาสตร์บ่ได้เด้นี่แล้วสิไปนั่งเว้าคลิป
ไปเป็นกัปตันได้ป่ะ
นั่งเว้าคลิปผู้เดียว สอนธรรมะธรรมโมได้บัดนี้เนาะ
กัปตัน กัปตันอ่านักบินเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อ
อันนี้บุญร่วมกันเด้อเบิ่สุขุทุกคนนั่นแหละเนาะทั้ง
ไป
เอฟ ซี พี่ต่อทั้ง เอฟ ซี เบิ่สุขุทุกคนเนาะ ไป รับบัตรก่อนบัดนี้
บวชมาเป็นปีท่องสัพพี
ในได้ซับพี่กันนี่พอได้หาบินบาทได้พอแล้ว
เออให้พร
บินบาทได้ได้หากินได้เลย
ให้พรได้กับพ่อแล้ว
พอได้ซับพี่บินบาทพอแล้ว
กลับวัดนะมาเอาของ
พากันหากินข้าวกันที่
ก็ยากดอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกมาก็ได้พ่อ
ครูบาเมื่อกลับกลับมาวัดนะทางที่กำลังแต่งกิน
ตาเขาจะรับแต่ตอนนี้
ปลากับมี่
อยากนอนอย่างเดียวแต่
ไม่อยาก
กินปิ้งปลาบ่ไม่สบาย
ว่าบ่ต้องดอกแม่บ่บ่ได้ยากปานนั้นดอก
ตัวละโลมันอยู่หันไม่ได้ละว่าไว้ละ
ได้ยัง
เอา
ไปกิน
ปลาไม่ไข่
นี่อยู่นั่น
แม่ลูกบ่อิ่ม
โอ้ยสิกินหยังซ้ำใดเดี๋ยวนี้
กินเบิดคืนมันขึ้น
เมื่อคืนก็กินเบิดมือเบิดคืนอยู่กินแล้วก็ดังไฟหนึ่งข่าวต่อได้เมื่อคืน
มามา
เฮ็ดแนวกินต่อเลยเมื่อคืน
เอาตักปลา
เราใช้จานที่แบบปลาในหมอก็จังหลายอยู่
จะแต่งกินเนาะ
ก่อนที่มาก่อน
ไปถึงซ้าหน่อย
เพิ่นไปบวชไปหยังไปเบิ่งคลิปบ่าวสุกซะหน่อยหุ่นเด้อ เพิ่นนอกเลยหนึ่งปลาแล้ว
เราเฮ็ดครัวเด้พี่ต่อ
สมมันเอาอยู่เนาะเมื่อวานเนาะมื้อนี้ฝนตก เย็นสบายเลย
เมื่อเขานอนแต่คือว่านอนบ่เต็ม
นอนบ่หลับได้เลย
บอกแม่เพิ่นแหมสิเมื่อปะไปเมื่อได้บ้านพ่อครับแม่สวัสดีครับไป
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปพี่น้องสิเดินทางเมื่อพักผ่อน
คือกันกับเฮาแล้วเพิ่นก็เลย
ที่ใจวันนอกเนาะค่ะเนาะ
ยังต้องหอบเพราะเทียมจะหอบมุงมัน
บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมาอยู่วัด
โอ้
เดี๋ยวมาใหม่ครับแรงน้ำกรดโอ้เดี๋ยวเอาเกิดเลยกัน
อืม
ไป ไปซื้อขนมที่ไหน
ตู้ขนมไอ้ก็ขนมใจเย็น
เซเว่นอ่ะสวัสดีป้าลุงหรือยัง
ก็
สวัสดีค่ะ ก้มหัวด้วย อืม วันนี้น้องไอมาทำอะไรคะ
ไปไปไปกงไปจิ้ม
จะไปเซเว่น
ใช่
จะไปซื้ออะไร
ไปดูไปไปแม่จุ๋ม
ซื้อไข่ตุ๋ม ซื้อไข่ตุ๋มกับข้าวผัดใช่ไหม
ใช่
หอมลุงต่อก่อน หอมลุงไม่หอมลุงต่อก่อนง่ายอืมลุงต่อหอมอืมพี่น้องมาหอดบ้านแล้วเนาะ เมื่อคืนกันนอนพุ่นนะครับบ่าวสุกสะน้อยเพิ่นก็ไป <coughs> บวชอุปชฌาย์เนาะไปเบิ่งพิธีอุปชฌาย์ไปเบิ่งในคลิปเพิ่นใดเพิ่นบ่เคยไปเห็นเนาะสำหรับผมนี่ก็เคยเห็นดูแล้วนะครับ ก็เลยเห็นแนวกินซอยผู้เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านนะครับก็บ่ได้ไปนะครับบ่ได้ไปน้ำเพิ่นนะครับก็ให้เพิ่นไปก็ผมเฮ็ดแนวกินกับผู้เฒ่าไว้ให้ใส่จังหัน ฉลองเช้าเนาะฉลองจังหันเช้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องเอาไว้พอกันคลิปหน้าอนุโมทนาสาธุนำ <coughs> หลวงพี่อันเนาะบวชแก้บนให้หลาน หลานไส้หน่อยนะครับ เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย น้องไอบ๊ายบายด้วย จุ๊บ อืม